สวัสดีค่ะ วันนี้ออมก็จะมาอัดคลิปเกี่ยวกับกิจกรรมเชื่อมสัมพันธ์น้องปีหนึ่งกับพี่ปีสองโดยการถาม คิว แอนด์ เอ แล้วก็ผลัดกันตอบนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ คำถามที่หนึ่งนะคะ ทำไมพี่ถึงอยากเรียนสาขารัฐประศาสนศาสตร์
ดีจ้าน้องออม พี่จะตอบที่น้องถามพี่มานะ ทำไมพี่ถึงเลือกเรียนสาขารัฐประศาสนศาสตร์ เพราะว่าสาขานี้ไปได้หลากหลาย เพราะพี่ก็จบจากสาขานี้ อนาคตพี่ก็อยากจะเป็นข้าราชการเหมือนกัน
คำถามที่สองนะคะ เวลาว่างๆพี่ชอบทำอะไร
เวลาว่างก็จะอ่านนิยาย ดูหนังดู Netflix ไถทวิตเตอร์ ฟังเพลง
คำถามที่สามนะคะ พี่พักที่หอหรือว่าที่บ้าน เวลาพี่ไปมหาลัยให้สะดวกที่สุด
พักที่หอหรือที่บ้าน บ้านพี่อยู่ใกล้ๆมอ ก็พักที่บ้านนี่แหละ เวลาไปมอก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ข้อสี่นะคะ พี่นิสัยเป็นแบบไหน ทั้งตอนอารมณ์ดีและไม่ดี
นิสัยเป็นยังไง เป็นคนโลกส่วนตัวสูง อาจจะดูเป็นคนพูดไม่เก่ง แต่ว่าถ้าเป็นหัวข้อที่รู้ หัวข้อที่สนใจก็จะพูดได้เรื่อยๆ พูดได้เยอะ ปกติเป็นคนเงียบอยู่แล้ว แต่ถ้าโกรธใครงอนใครก็จะยิ่งเงียบเข้าไปใหญ่ แบบเมินไปเลย
ข้อห้า ถ้าหมดยุคโควิดแล้วเนี่ย พี่สามารถออกจากบ้านได้ พี่จะไปทำอะไรมากที่สุด
หมดโควิด อยากไปไหนไปทำอะไร ก็ปกติเป็นคนไม่ชอบออกจากบ้าน ติดบ้าน แล้วถ้าออกหมดโควิดแล้วออกไปไหนก็คงจะไปเดินที่ห้าง อืม ต่อไปพี่จะถามน้องกลับบ้างนะคำถามเดียวกัน น้องทำไมถึงเลือกเรียนสาขารัฐประศาสนศาสตร์
ทำไมออมถึงเลือกสาขานี้ เพราะว่าทำงานเป็นข้าราชการ ไปช่วยคนอื่นนะคะ ในชุมชนในสังคมหรือว่าในประเทศพัฒนามากยิ่งขึ้น
เวลาว่างชอบทำอะไร
ตอนว่างๆนะคะ ออมก็จะดูหนังใน Netflix เล่นรูบิก หรือว่าออกกำลังกาย ก็เล่นกีฬา หาคอนเทนต์ใหม่ๆนะคะ อัดคลิปลงช่อง YouTube ของตัวเองนะ แล้วก็ลงเพจด้วย
พักที่หอหรือที่บ้าน แล้วไปมอยังไง
ออมนะคะ ก็พักที่บ้านนะคะ มหาลัยเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลจากที่บ้าน ในช่วงที่หมดยุคโควิดเนี่ย ออมก็จะไปพักที่หอนะคะ เพราะว่าบ้านเนี่ยไกลจากมหาลัยมากๆ ไปก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่อ่ะ ก็คือให้พ่อพาไปส่ง หรือว่าให้น้าพาไปส่งรถยนต์อะไรเงี้ย
นิสัยน้องเป็นยังไง
เป็นคนที่นิสัยสนุกกับทุกคนได้ง่าย ถ้าใครที่ไม่สนิทเนี่ยก็จะไม่ค่อยยุ่งด้วยเท่าไหร่ แต่ถ้าคนที่สนิทเนี่ยก็คือก็จะเป็นตัวของเรามากยิ่งขึ้น แต่ถ้าอารมณ์ไม่ดีนี่คือแบบว่าอย่ามายุ่งเลยดีกว่า ขออยู่คนเดียว
ถ้าหมดโควิดแล้วน้องออกจากบ้านได้น้องจะไปทำอะไร
หมดช่วงโควิดแล้วเนี่ยก็คืออยากออกไปเที่ยวนะ จบการอัดคลิปกิจกรรมเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างพี่กับน้องแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย